สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ชื่นชอบการดูซีรีส์จีนอยู่เป็นเพื่อนกันเนี่ยแหละค่ะสำหรับ episode นี้ไปที่เธอผู้เปล่งประกายกว่าแสงดาวนะคะ ตอนนี้โอ้โหกำลังจะมาแล้วนะคะสำหรับฉากที่ต้องเลิกกันก่อนนะคะ ก็คือจี้ชิงกับหานถิงนั่นเอง เรากำลังฟินๆอยู่นะคะ แต่มันก็มีสถานการณ์ที่ทั้งคู่นั้นจะต้องเลิกกันค่ะ แล้วโอ้โหตัวละครที่แบบมาชอบนางเอกของพวกเรามากๆอีกหนึ่งตัวละครก็คือฉินลี่นะคะ น้องอาวของพวกเรามาโอ้โหหน้าตาน่ารักมาใส่ปิ๊งเลยนะคะ หล่อ <laughs> หล่อนะคะ อย่างนี้ต้องพระรองเป็นของพวกเราเนาะเพราะว่าหันถิงให้คู่กับจี้ชิงไปส่วนฉินลี่นั้นให้มาคู่กับพวกเราก็ได้นะคะน่ารักมากๆเลยค่ะสำหรับนะคะสิ่งที่หวานจะเล่าต่อไปนี้หวานก็จะเบสนะคะจะแบบอ้างอิงนวนิยายต้นฉบับนะคะ ส่วนในฉากที่มันจะเกิดขึ้นในละครนั้นนะคะ มันจะเป็นไปตามนิยายไหมหรือว่ามันจะมีการดัดแปลงในรายละเอียดอย่างไรบ้าง เพราะว่าเรื่องนี้ดัดแปลงเยอะมากๆไปอยู่แล้วตั้งแต่เริ่มเรื่องเลยนะคะ <laughs> พระเอกกับนางเอกเคยเรียนด้วยกันมาก่อนนะคะโอ้ยสุดๆเลยนะคะ ก็ถือได้ว่าไม่เป็นไรนะคะ ก็รู้ไว้ใช่ว่าเพื่อนๆค่ะก็ฟังไปมันๆนะคะ โลกวรรณกรรมเนี่ยมันสามารถจะแบบขยายจินตนาการแล้วก็เพิ่มความ dark ให้กับแบบชีวิตของตัวละครได้มากกว่าไอ้ที่มันฉายออกมาทางหน้าจอนะคะเส้นทางชีวิตนะคะของนางเอกของพวกเราในเรื่องของความรักนั้นนะคะ ก็ตั้งแต่ต้นเรื่องก็มี ความสัมพันธ์ที่ต้องจบไปพร้อมกับความเศร้า แต่ว่าหลังจากนั้นนะคะก็คือการงานก็เป็นสิ่งที่นางเอกของพวกเรานั้นพุ่งเป้าหมายไปนะคะทำให้ลืมเรื่องราวที่เป็นความรักได้อย่างรวดเร็วมากขึ้น แล้วก็มาเริ่มนะคะสานสัมพันธ์โดยการที่แหมพระเอกของพวกเรานี่เปิดอาซาเลยนะคะ แต่ก็ <laughs> เปิดอาซาคือพร้อมเปิดรับจี้ชิงของพวกเรามากๆ แต่เขาก็ต้องเข้ามาในลักษณะที่มีความสุขุมเนาะเขาเป็นนักธุรกิจนะคะ ในนิยายต้นฉบับนั้นหันถิงมีอายุมากกว่าจี้ชิงด้วยหลายปีเหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็ต้องมีความสุขุมเป็นพ่อไมโครเวฟนะคะ ทั้งแนะนำทั้งแบบช่วยเหลือนะคะ คือให้ทุกอย่างนะคะ ความรู้และเงินให้หมดเลยค่ะ ก็เพิ่มชีวิตความโรแมนติกให้กับนางเอกของพวกเรานะคะ ชีวิตนางเอกของพวกเรานั้นก็เหมือนกับว่าโอเค เธอก็มีความแบบยังไงดีอะยุ่งอยู่กับการที่ต้องต่อสู้ ต้องให้ชิงเฉินนั้นตั้งตัวให้ได้นะคะ แต่ณใด ๆ ก็ตามค่ะ ก็มีนะคะ ตัวละครหลาย ๆ ตัวที่คอยให้กำลังใจไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเพื่อนสนิทนะคะ รวมทั้งคุณแม่เองคุณพ่อด้วยนะคะ แล้วก็หันถิงด้วย แต่ว่าตัวที่ชอบมาแทรกอยู่เป็นประจำนั่นก็คือนะคะเจิงตี้นั่นเอง เพราะว่าเจิงตี้ก็เล็ง ผู้ชายคนนี้ฉันเล็งมาก่อนตั้งนานแล้วก็คือเล็งหันถิงมานานแล้วนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดแบบเล็งมานานขนาดนี้แล้วไม่ได้สักทีเนี่ยควรจะเปลี่ยนใจนะคะ <laughs> เพราะฉะนั้นแล้วอย่าไปแบบว่าไปติดชีวิตของเราไว้ที่แบบผู้ชายที่เขาไม่สนใจเราเนาะอยากจะบอกเจิ้งตี้จังเลยนะคะแต่ไม่เป็นไรค่ะ ถ้าเจิ้งตี้ไม่อยู่ก็จะไม่มีตัวโกงนะคะ เอาละทีนี้ต่อมาค่ะหานถิงนั้นนะคะ ปฏิเสธเจิ้งตี้ แต่ว่าเจิ้งตี้ก็ยังปฏิเสธที่จะยอมแพ้ก็จะเอาอ่ะ แม้ว่าเจิ้งตี้นั้นจะไม่สามารถที่จะแบบโน้มน้าวให้หานถิงมาแต่งงานกับตัวเองได้นะคะ ก็ตัวเองเนี่ยเจิ้งตี้เองอ่ะก็จ้องเลยทำลายนางเอกดีกว่าทำลายจี้ชิงนะคะ เพื่อที่แบบหานถิงนั้นจะสามารถแบบ ไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับจี้ชิงอีก ถ้าเกิดว่าคือนางเข้าใจของนางเอง <laughs> ตัวโกงก็จะเข้าใจไปอีกอย่างหนึ่งนะคะ ประมาณว่าถ้าทำลายผู้หญิงที่เป็นคู่แข่งของตัวเองไปได้เนี่ยยังไงยังไงผู้ชายก็จะกลับมาหาตัวเองนะคะ ก็การคิดอย่างนี้ก็คือความคิดของคนที่ร้ายกาจนะคะ มีหัวใจที่เต็มไปด้วยพิษนั่นเองค่ะทีนี้นะคะ นอกจากเจิ้งตี้แล้วนะคะ เดี๋ยวในช่วงแรกพวกเราก็จะเห็นแล้วนะคะว่าท่านปู่นิสัยเสียนะคะ <laughs> ปู่นิสัยเสียของหานถิงเนี่ยค่ะ ท่านปู่หานอี้เจี้ยนเนี่ยนะคะ จริงๆแล้วด้วยความที่เขาเป็นนักธุรกิจเนาะ เราจะว่าปู่ว่าเป็นคนน่าซื่อใจคดได้ไหมจะแรงไปไหมผู้อาวุโสใช่ไหม แต่ถ้าเราวิเคราะห์ออกมาเนาะ ลักษณะของปู่ถึงแม้ว่าจะแหมเท่ก็ตามนะคะ เท่ทั้งตระกูลเลยนะ ตระกูลหานเนี่ย แต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าปู่เนี่ยเป็นคนมีเล่ห์เหลี่ยมเยอะนะคะ ไม่งั้นไม่สามารถจะทำให้ตรงอย่างกรุ๊ปยิ่งใหญ่ขนาดนี้นะคะ ส่วนอีกคนหนึ่งนะคะ หานหยวนเองนะคะ ก็เป็นลูกพี่ลูกน้องของหานถิงที่เปิดฉากมาก็พุ่งเป้าไปเช่นเดียวกัน คือจริงๆเขาก็อยากจะได้ทรัพย์สินเยอะๆเนาะของตระกูลอยู่แล้ว แต่ว่าก็หานถิงเก่งกว่าเยอะค่ะ ก็เลยอ่ะมาเล่นงานใหม่ดีกว่า เปิดฉากนะคะ มาเล็งเป้าเหมือนกับเจิ้งตี้นะคะ มาเล็งจี้ชิงของพวกเรานั่นเองค่ะ ในสายตานะคะของหานอี้เจียนที่แบบมองเนี่ยเขาก็ประมาณว่าเขามองว่าตระกูลหานกับตระกูลเจิ้งเนี่ยเป็นตระกูลที่คู่ควรกัน เพราะว่าเป็นตระกูลแบบไฮโซมีฐานะแบบใกล้เคียงอะไรประมาณนี้ก็เป็นธรรมดาเนาะคุ้นๆ <laughs> คุ้นเคยกันดีกับระบบในประเทศจีนที่แบบจะหา ลูกเขาเรียกอะไรหลานสะใภ้อะไรเงี้ยให้กับหลานตัวเองก็ต้องหาให้มันดูแบบว่ามาเสริมผลประโยชน์ซึ่งกันและกัน แล้วก็ชาติตระกูลก็มีความสูงอยู่ในระดับเดียวกันนะคะ ส่วนนะคะในตอนแรกอันนี้ในตอนแรกท่านคุณปู่แหมเรียกท่านปู่คุณปู่จะยังไม่ได้ชอบจี้ชิงในตอนแรก แต่ว่าเดี๋ยวจะค่อยๆชอบไปเรื่อยๆนะคะ ในขณะที่ก็มองมาอู้แต่เจจี้ชิงเป็นผู้ที่ทำงานกินเงินเดือนมีรายได้น้อย ภูมิหลังก็ต่ำต้อย พ่อแม่เป็นคนธรรมดาสามัญทั่วไปนะคะ ดังนั้นปู่ก็เลยค่อนข้างจะชอบเจิ้งตี้ แล้วก็ถึงขั้นแบบประมาณว่าอุ้ยให้ความหวังสุดๆวันนี้แหละว่าที่หลานสะใภ้เลยนะคะ <laughs> มีความเหมาะสมคู่ควรมากๆเลยกับทายาทรุ่นที่2ที่ร่ำรวยนะคะ อย่างหานถิงหลานชายของเขาเนี่ยแหละค่ะ ดังนั้นนะคะ ภายใต้การกระตุ้นของเจิ้งตี้นะคะ ในงานเลี้ยงของครอบครัวตระกูลหานนะคะ นางก็ไปด้วยนะคะ ก็ <laughs> เป็นตระกูลที่รู้จักกันมาตั้งแต่เด็กๆเนาะก็ไปด้วยนะคะ ไปป้วนเปี้ยนวนเวียนอยู่นั่นแหละ ก็ทางด้านหานวี่เจี้ยนแล้วก็หานหยวนเองนะคะ ก็แบบให้ความห่างเหินแล้วก็พูดจาดูถูกจี้ชิงด้วยนะ ก็มีคือจับแบบเรดาร์เราไม่ต้องเป็นจี้ชิงเราฟังแล้วเราก็รู้สึก ขนาดนี้เลยเหรอ ฉันก็คนนะยะอะไรประมาณนี้เลยนะ <laughs> ก่อนอื่นนะคะ เราต้องมาพูดถึงงานเลี้ยงของไอ้ตระกูลที่มันร่ำรวยเนี่ยค่ะ ในสายตาอย่างเนี้ยอย่างพวกเราเนาะมองเข้าไปนะคะ อย่างคุณปู่นะคะหานวี่เจียนเนี่ยการอนุญาตให้ใครก็ตามเข้ามาร่วมในงานเลี้ยงของตระกูลเนี่ยก็ถือว่าเป็นเกียรติอ่ะเป็นเกียรติแล้วจะต้องมีคุณสมบัติในระดับหนึ่งนะคะ ถึงจะได้รับอนุญาตให้เข้าร่วมงานเลี้ยงได้ค่ะ ดังนั้นแล้วนะคะก็เหมือนกับยังไงดีคนที่แบบได้มาเป็นแขกเนี่ยโอ้ยถ้าโค้งคำนับ 3 ครั้งได้ก็ควรจะทำประมาณนี้เลยนะคะ เพราะว่าตระกูลนี้รวยมากนั่นเองค่ะ นี่ความแตกแยกคือความแตกต่างกันระหว่างจี้ชิงกับหานถิงมันก็เริ่มต้นที่ตรงนี้แหละค่ะที่งานเลี้ยงตรงนี้เนาะก็ไม่ใช่แค่ว่าเพราะหานถิงนั้นมาแบบเปิดการลงทุนในหานไห่แล้วก็ใช้ทางด้านชิงเฉินของจี้ชิงนั้นมาปกป้องหานไห่อีกทีนึงนะคะ ในความสัมพันธ์ของจี้ชิงกับหานถิงเนี่ยนอกเหนือจากการขาดประสบการณ์ในการทำสงครามธุรกิจนะคะ ขาดการมองการไกลแล้วก็ความสามารถในการตอบสนองเชิงรุกนะคะ ก็นางเอกของพวกเราพื้นฐานเป็นวิศวกรมาก่อนเนาะไม่ได้เรียนทางด้านบริหารธุรกิจนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วมันต้องพบข้อผิดพลาดที่มากอยู่แล้วค่ะ ก็แน่นอนนางเอกของพวกเรามีข้อผิดพลาดนะคะ แต่ว่าพอเรื่องมันดำเนินมาจนถึงแบบตรงเนี้ยคือนางเอกของเราก็พยายามอุดมากๆแล้วอะเพราะว่าตัวเองก็ได้รับความรู้มากยิ่งขึ้นแล้วจากการแนะนำของหันถิงนั่นเองนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ตอนนี้ฝ่ายหญิงนะคะอย่างจี้ชิงเนี่ยก็คิดว่านะคะการที่ยอมรับหานถิงนั้นเป็นแฟนเนี่ยมันเร็วเกินไปนะคะ ก็เธอยังไม่ได้รู้จากแบบ background ของหานถิงดีเลย แล้วมาเจอในงานเลี้ยงครอบครัวแบบนี้เนาะเขาไฮโซกันหมดแล้วมาพูดจาแล้วก็มองด้วยสายตาประมาณว่า จะเปรียบเทียบว่าไงดี <laughs> เห็นจี้ชิงนางเอกของเราเป็นเหมือนแมลงเต่าทองอะไรเงี้ยที่เข้ามาอยู่ในแวดวงไฮโซอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งณจุดนี้ก็ทำให้แบบตกเป็นเหยื่อนะคะของคุณปู่ด้วยแหละปู่ก็ปากจัดนะคะ แล้วก็ หานอี้เจี้ยนเนี่ยคุณปู่นะคะ แล้วก็หานหยวนลูกพี่ลูกน้องด้วยนะคะ ทุกคนก็พูดเป็นแนวที่ว่าจี้ชิงเป็นผู้หญิงที่มาล่อลวงหานถิงหรือเปล่าอะไรแบบนี้ค่ะ จริงๆแล้วก็อย่างที่บอกนะคะ จี้ชิงของพวกเรานั้นถึงแม้ว่าจะมี background ไม่ใช่ไฮโซที่ไหนตระกูลไม่ได้รวยเป็นร้อยร้อยล้านอะไรแบบนี้แต่ว่าเธอเรียนเก่งนะ เธอก็ระดับไอ้นี่เลยนะคะ เกียรตินิยมอันดับหนึ่งเลยนะคะ ด้านแบบวิศวกรรมเนาะก็มาค้นคว้าเรื่องราวที่แบบมีความเก่งมากๆเขียนโค้ดทำอะไรนะคะ พัฒนาหุ่นยนต์ได้ เพราะฉะนั้นแล้วการประเมินนะคะ เรื่องราวของข้อมูลหรืออะไรเงี้ยคือนางเอกของพวกเราเก่งค่ะ แต่ว่านะคะถ้าเป็นเรื่องของการตลาดเนี่ยไม่เก่งอยู่แล้วไม่ได้คลุกคลีอยู่ในสงครามธุรกิจนะคะ แต่ที่สำคัญเนี่ยวิชาที่เธอแบบโด่งมากๆเลย โดยไม่ต้องเรียนก็คือการมีมนุษยธรรมนะคะ แล้วก็เรื่องราวของจิตใจที่เป็นมนุษย์ที่มีความเมตตานั่นเองนะคะนางเอกของเราเป็นคนที่จิตใจดีมากๆเลยนะคะ ทีนี้ค่ะจากประสบการณ์ในงานเลี้ยงนั่นแหละครอบครัวตระกูลหานนะคะ จี้ชิงนั้นถูกเลือกปฏิบัติแบบลำเอียงนะคะ นางเอกของพวกเราก็เป็นธรรมดาก็คิดว่าตัวเองมีช่องว่างที่กว้างมากระหว่างตัวของเธอกับหานถิงค่ะ ซึ่งในเวลานี้เองนะคะ เจิ้งตี้ค่ะนางก็มาอีกแล้วนะคะ ตัวโกงสูงอายุของพวกเราก็มาอีกแล้วมาเติมเชื้อเพลิงลงไปในกองไฟ แล้วก็โจมตีจี้ชิงอย่างแรงอีกนะคะ ก็ทำให้จี้ชิงนั้นก็เข้าใจว่าตัวของจี้ชิงนั้นกลายมาเป็นนะคะ ผู้หญิงที่เป็นของเล่นของหานถิงค่ะ เหมือนเป็นขนมเนาะเดี๋ยวโดนกินกินเสร็จแล้วเดี๋ยวก็โดนขายทิ้งอะไรประมาณนี้นะคะ จี้ชิงของพวกเรานั้นแบบ ก็มีความแบบคิดอ่ะเข้าใจจี้ชิงอยู่แล้วก็ ณจุดนี้นะคะจี้ชิงก็คิดไปมโนไปเรื่อยๆด้วยว่าหันถิงนั้นเดี๋ยวพอเบื่อแล้วก็คงจะทิ้งไปหดเหี้ยมนะคะ ก็คงจะมีแค่ความสนุกสนานของเขาชั่วครั้งชั่วคราวที่แบบมาอยู่รอบๆตัวของนางเอกของพวกเรานะคะ โอ้เศร้าเนาะเอาละค่ะ ทีนี้ค่ะเรียกได้ว่าในงานเลี้ยงครอบครัวเนี่ยนะคะ โดนลุมค่ะจี้ชิงของพวกเรานะคะ แล้วก็ในช่วงที่แบบดวงมันตกเนาะเพื่อนๆมันก็จะมีอีกตัวละครที่มาทำให้นางเอกของพวกเรานั้นมากระทบงานด้วยนะคะ นั่นก็คือฉางเหอค่ะ พอได้โอกาสเนาะเห็นว่าทางจี้ชิงเริ่มแบบไม่อยากจะอยู่ใกล้กับทางหันถิงแล้วเนี่ยก็มานะคะ เสนอเลยมาเสนอที่แบบอยากได้หุ้นนะคะของชิงเฉินซึ่งสำเร็จด้วยนะคะ ก็เอาตัวเข้ามามีส่วนร่วมในบริษัทของนางเอกของพวกเราค่ะ ไม่ใช่ร่วมแบบธรรมดาด้วยนะคะ นางเอกของพวกเราออกจากประเทศจีนไปเลยค่ะ เอาไปเลยนะคะ ขายให้กับทางฉางเหอไปนะคะ ฉางเหอก็เหมือนกับแบบได้ประโยชน์เว้ยได้ประโยชน์จากการที่กลุ่มของหานวี่เจียน หานหยวน แล้วก็เจิ้งตี้นั้นลุมมือนะคะ ร่วมมือกันกลั่นแกล้งจี้ชิงของพวกเรานั่นเองค่ะ นางเอกของพวกเราก็ไปเยอรมันเลยนะคะ ทีนี้หลังจากนั้นค่ะ จี้ชิงนั้นก็ได้ไปพบนะคะ กับคนที่แบบโอ้โหรักเธอมากๆอีกคนหนึ่งนั่นก็คือฉินลี่นั่นเองนะคะในนิยายฉินลี่เป็นอย่างไรบ้างนะคะ ฉินลี่นี่ก็ใหญ่โตไม่เบาค่ะ ฉินลี่เขาเป็นถึงรองผู้อำนวยการของบริษัทฉีหุยนะคะ ที่รับผิดชอบด้านความร่วมมือเชิงกลยุทธ์ระดับทวิภาคีค่ะ เขาอายุมากกว่าจี้ชิง 3-4 ปีนะคะ เป็นวิศวกรที่มุ่งเน้นด้านเทคโนโลยีเช่นกันค่ะ เอาละค่ะ วิศวกรกับวิศวกรแล้วนะคะ เขามีนิสัยขี้เล่นนะคะ โอ้ยสดใสค่ะ ไม่เหมือนกับคนที่จมอยู่ในการทำงานแบบหน้านิ่วคิ้วขมวด แต่เขาเป็นคนเก่งนะคะเพื่อนๆ ฉินลี่นั้นเป็นคนอ่อนโยนนะคะ เป็นคนที่แบบเปิดในแง่ดีๆอ่ะเป็นบวกๆนะคะ พูดจาสุภาพแล้วก็มีเหตุผลค่ะ ซึ่งณจุดนี้นะคะ เขาเองก็แบบมีความรู้สึกดีๆ ให้กับนางเอกของพวกเรา เพราะนางเอกของพวกเราเป็นคนที่แบบเพื่อนๆดูสิ ก็เหมือนเซเว่นนั่นแหละ เหมือนฐานทรงอินนะคะ ก็มีความน่ารักแล้วก็แบบยิ้มทีก็โลกแบบโอ้โหโลกนี้สดใสมากๆเลยนะคะก็หลังจากที่ฉินลี่ได้พบกับจี้ชิงค่ะ เป็นแบบอุ้ยตาลาวปิ๊งคนนี้ฉินลี่ก็เริ่มไล่ตามจีบทันทีเลยนะคะ แล้วก็ <laughs> โอ้โหคนนี้ค่ะเตรียมของให้เร็วมากเลยนะคะ ก็ของขวัญชิ้นแรกๆก็จะเป็นแหวนเพชรเลยนะคะ เพื่อนๆค่ะก็ถือได้ว่าเขาเองก็ร่ำรวยมากเช่นเดียวกัน เขาก็เป็นทายาทรุ่นที่2นะคะ แต่ว่าภูมิหลังครอบครัวของเขาแตกต่างจากหานถิงค่ะก็ปู่และพ่อของฉินลี่นั้นเป็นนักธุรกิจนะคะ ที่ยึดหลักขงจื้อค่ะ ขงจื้อเพื่อนๆค่ะดำเนินธุรกิจในหลักของขงจื้อแล้วก็มีความร่ำรวยกว่าหานอี้เจี้ยนด้วยนะคะ เน้นนะคะ ว่าตระกูลฉินร่ำรวยกว่าตระกูลหานค่ะ ซึ่งณจุดนี้นะคะ โชคลาภของตระกูลเนี่ยของตระกูลฉินนั้นได้มาจากการสั่งสมลักษณะนิสัยที่มีคุณธรรมแบบเส้นทางขงจื้อเลยค่ะ เพราะฉะนั้นก็เลยรวยมารุ่นต่อรุ่นเลยนะคะ แล้วพวกเขาไม่ใช่คนธรรมดา ที่แบบว่าตระกูลหานเรียกว่าไฮโซใช่ไหม ส่วนทางด้านของตระกูลฉินนี้ถ้าแบบในประเทศไทยก็แบบเป็นแบบมีเชื้อพระวงศ์อะไรประมาณนี้ค่ะ <laughs> แต่ว่านะคะ แต่ว่าตระกูลฉินนั้นไม่มีรากฐานของความหยิ่งผยองเหมือนกับ ถ้าเปรียบเทียบเนาะตระกูลหานเหมือนกับแนวตระกูลเศรษฐีใหม่ ส่วนตระกูลฉินนี่แนวแบบว่ารวยสืบทอดจากบรรพบุรุษมาหลายๆรุ่นแล้วนะคะเนี่ยเป็นคำเปรียบเทียบที่แอดหวานอยากให้เพื่อนๆเข้าใจได้ง่ายๆนะคะนี้ในกลุ่มนะคะของแบบคุณพ่อแล้วก็ญาติผู้อาวุโสของฉินลี่เนี่ยทุกคนนั้นให้ความเท่าเทียมกันนะคะแล้วก็ยินดีแบบชอบมากๆที่จะให้อิสระลูกๆในการที่จะได้ present ว่ามีใครในชีวิตไหมอะไรเงี้ยคือเขาอยู่กันด้วยเหตุผลเคารพนะคะเคารพซึ่งกันและกันแล้วก็เคารพความสามารถของลูกหลานด้วยส่วนลูกหลานนั้นก็ยิ่งแบบเคารพเหล่าผู้อาวุโสใหญ่เลยนะคะก็ทำให้บรรยากาศการทำงานนะคะของบริษัทในเครือของตระกูลฉินเนี่ยเป็นบรรยากาศที่ดีมากๆเลยนะคะหลังจากที่นะคะได้ทราบสถานการณ์ของจี้ชิงแล้วค่ะคุณพ่อของฉินลี่นะคะก็เต็มใจที่จะลงทุนนะคะให้กับจี้ชิงค่ะก็เป็น investor คนต่อมานะคะทุกอย่างก็เป็นไปตามความคิดเห็นแล้วก็ข้อเสนอของจี้ชิงเลยให้อิสระเลยนะคะคือเงินก้อนนี้ก็คืออ่ะจะแบบ invest ลงไปแล้วเดี๋ยวถ้ามันได้ผลกำไรก็ค่อยแบบเอามาแบ่งเอามาคืนนะคะซึ่งณจุดนี้ทำให้หันถิงนั้นตกอยู่ในอันตรายแล้วค่ะผู้หญิงนะคะจะไปแล้ว <laughs> ไม่หรอกไม่หรอกนางเอกของพวกเราก็มีความรักให้หานถิง แต่เพียงแต่ว่าในจุดนี้นะคะคือฉินลี่เขาก็ดีจริงๆ ก็ต้องยอมรับนะคะพระรองโคตรดีเลยค่ะ แต่หานถิงนั้นก็รักนางเอกของพวกเรามาก แล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นนะคะ คือหานถิงไม่ได้ผิดอะไรเพียงแต่ว่าหานถิงไม่สามารถจะควบคุมคนที่อยู่รอบตัวเขาได้ไม่ว่าจะเป็นปู่ เป็นลูกพี่ลูกน้อง แล้วก็เป็นใหญ่เจิ้งตี้อะไรแบบนี้คือไม่สามารถจะกำจัดออกไปได้อย่างเด็ดขาดสักทีเนาะหานถิง <laughs> ถึงแม้ว่าหานถิงจะมีความโหดเหี้ยมในการทำธุรกิจก็ตามนะคะ ก็ยังสลัดไม่หลุดแต่แผนระยะยาวเขามีแล้วนะคะ ทีนี้หานถิงกับฉินลี่เนี่ยก็จะมาเผชิญหน้ากันในลักษณะของคู่แข่งทางความรักด้วยนะคะ แบบแน่นๆเลยค่ะ ซึ่งณจุดนี้นะคะไม่ต้องกังวลอะไรเพื่อนๆค่ะ มีแต่พวกเรานี่แหละอยากได้ฉินลี่มาดูแลกันเองนะคะ ก็ถ้าเป็นไปตามนิยายต้นฉบับคือฉินลี่แบบโคตรดีอ่ะพระรองเป็นของพวกเราแล้วกันนะคะ ส่วนหานถิงนั้นคือไม่ต้องมีอะไรกังวล เพราะว่าในหัวใจของนางเอกของพวกเรานั้นรักหานถิงไปแล้วไงเพื่อนๆทางออกเดียวนะคะ ที่หานถิงนั้นจะสามารถกลับมาสานสัมพันธ์กับจี้ชิงนางเอกของเราได้นั่นก็คือโอ้ยไม่สนใจตระกูลหานค่ะ ก็ตัดขาดปู่ไป <laughs> เอ้ยแนวนี้เลยเพื่อนๆค่ะ ก็คือเราต้องไม่ลืมว่าในนิยายต้นฉบับหวานว่าต้องในละครด้วยล่ะหานถิงก็ต้องทำแบบนี้เนาะในนิยายต้นฉบับหานถิงเขาก็เอาอายุแบบว่าอยู่ในเกณฑ์ที่แบบ EQ สูงแล้วอ่ะเป็นคนที่อยู่ในวัยผู้ใหญ่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นคือถ้าปู่แล้วก็คนที่อยู่รอบๆตัวเขาไม่มีเหตุผลแบบนี้เขาก็คือมีทางออกเดียวก็คือเลิกนะคะ คือแยกไปกับปู่ก่อนคือไอ้ ท่านปู่หานอี้เจียนเนี่ยแหละค่ะแยกไปเลยนะคะบ๊ายบายละทิ้งตระกูลหานของเขามาไม่สนใจแล้วก็ใช้ความกล้าของตัวเองนะคะกับความรู้ที่มีค่ะ ออกมาสร้างธุรกิจของตัวเองนะคะ นั่นก็คือมาละก็มาหาจี้ชิงแล้วก็บอกว่าเรามาทำไอ้นั่นด้วยกันนะคะ ก็เดี๋ยวก็มีชื่อที่เป็นไอ้หันไห่บวกกับชื่อของจี้ชิงขึ้นมา ก็เป็นกิจการของสองคนนะคะทีนี้ค่ะจุดพีคนะคะของการที่หันถิงนั้นต่อไปก็ต้องไปช่วยพยุงตระกูลหานด้วยก็คือว่าฉางเหอนี่ก็โคตรเลยนะคะ ฉลาดค่ะ ฉางเหอหลังจากที่ได้หุ้นแบบซื้อหุ้นต่อจากนางเอกเนาะบริษัทชิงเฉินไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จัดการเลยนะคะ จัดการหานหยวนแล้วก็จัดการเจิ้งตี้ไปทีละคนค่ะ แบบใช้แผนเรียกว่าล่อหมาป่าเข้าไปในบ้านแล้วก็แบบยิงฆ่าได้เลย แต่ว่าไม่ได้ฆ่านะเพื่อนๆ ฟังดีๆ <laughs> หวานแค่เปรียบเทียบนะคะ เรื่องนี้ไม่มีใครฆ่าใครไม่ได้มีใครแบบใช้ปืนใช้อะไรฆ่าใคร แต่หมายความว่าฉางเหอเนี่ยฉลาดแกมโกงมีเล่ห์เหลี่ยมมากนะคะ นี่เขาก็เลยสามารถที่จะมีอำนาจค่ะ มีหุ้นสูงที่สุดในกลุ่มของตงหยางกรุ๊ปเลยนะคะเนี่ยความมันอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะก็หลังจากที่พระเอกของพวกเราเนี่ยตัดขาดจากตระกูลหานไปแล้ว ก็เลยต้องออกจากไอ้หานไอ้ ออกจากตรงหยางกรุ๊ปออกมานะคะทำให้ฉางเหอนั้นก็เข้าไปได้เพราะตอนนี้คนฉลาดไม่อยู่แล้วเนาะอยู่แต่แบบเจิ้งตี้อย่างงี้อยู่แต่แบบหันหยวนอย่างงี้โอ้ยเอามาได้ง่ายๆเลยนะคะทำให้ตรงหยางนั้นตกมาเป็นของฉางเหอค่ะนี้หลังจากที่ทางด้านหานหยวนนะคะสูญเสียฐานหลักในตลาดภายในประเทศจีนแล้วเนี่ยเขาก็เลยต้องแบบ อยู่ในพื้นที่ที่เป็นอะไรนะไปทวีปอื่นเลยนะคะหันหยวนต้อง ไปทำธุรกิจเนาะไปดีลใหม่กับทวีปเดี๋ยวเขาใช้ในนิยายใช้ชื่อว่าทวีป F นะเพื่อนๆคือเขาคงไม่ได้อยากจะไปอ้างอิงแบบความจริงที่มีทวีปในโลกนี้ก็เลยใช้ตัว F ตัวเดียวนะคะทีนี้ค่ะหันหยวนนั้นก็ไปที่นะคะไอ้รัฐ F เนี่ยไปลงทุนแล้วก็ไปสร้างโรงงานด้วยนะคะนี้พอไปถึงแล้วนะคะก็แบบโอ้เพื่อนๆของหันหยวนเองนะคะก็แบบไม่ได้ คือยังไงดีพอออกนอกประเทศปุ๊บเนี่ยมันไม่ใช่ว่าคนต่างประเทศจะมาดูว่าคนเอเชียนั้นแบบเป็นคนของเขาด้วยไม่ใช่เขามีความเหยียดเนาะเขามีความอาจใช้คำนี้ดีกว่า <laughs> พยายามจะหาคำอยู่นะคะคือเขาก็มีความเหยียดแล้วก็ทำรุนแรงกับพนักงานจากประเทศจีนค่ะณจุดนี้นะคะก็คือแบบยังไงดีล่ะก็คือให้เหมือนกับเป็นคนงานหรือว่าเป็นพนักงานในชนชั้นที่2เพราะว่าไอ้รัฐ F เนี่ยค่ะมันก็ให้ประโยชน์นะคะแล้วก็ถือว่าพนักงานจากประเทศเจ้าบ้านประเทศ F เนี่ยเป็นประเทศที่แบบดีอะไรเงี้ยค่ะต้องได้คุณภาพชีวิตที่ดีกว่าสำหรับพนักงานจากประเทศจีนนะคะดังนั้นแล้วนะคะการที่หันหยวนเนี่ยแบกเงินไปลงทุนที่ประเทศ F เนี่ยแหละค่ะก็ทำให้โดนโอ้โหขู่กรรโชกทรัพย์โดนกลั่นแกล้งนะคะแบบทีมที่เขาพาไปด้วยก็โดนหมดทุกคนเลยคือใครก็ตามที่เป็นแบบคนจีนเนาะที่ไปที่ประเทศ F นี่ก็โดนหมดเลยนะคะก็นะสิ่งนี้ก็เหมือนกับว่าโดนฟ้าลงโทษแล้วล่ะโชคชะตาลงโทษหันหยวนนะคะแล้วยิ่งเป็นพนักงานหญิงจากจีนด้วยก็โดนลวนลามโดนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถือได้ว่าแบบหนักหน่วงอยู่นะคะไอ้ฉากต่อไปเนี่ยที่หวานจะเล่าให้ฟังไม่รู้จะมาในละครหรือเปล่า หันหยวนนะคะก็คือโดนลุมไอ้นี่ด้วยนะโดนแบบข่มขืนอะไรอย่างนี้ด้วยแต่ทีนี้นะคะก็คือด้วยความที่ตัวเองเป็นเจ้านายเป็นผู้ที่ถือเงินไปใช่ไหมแล้วก็เป็นคนที่แบบไม่ช่วยเวลาที่ลูกน้องที่เป็นคนจีนนะคะโดนไอ้พวกประเทศ F เนี่ยที่เป็นพนักงานของประเทศ F ประเทศเจ้าบ้านเนี่ยรังแกแล้วก็หันหยวนไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่หันหยวนถูกแบบข่มขืนอะไรเงี้ยพวกเขาก็ได้ยินเสียงกรีดร้องนะแต่ว่าพวกพนักงานจีนนะคะที่เป็นลูกน้องของหันหยวนนี่ก็ไม่เข้าไปช่วยเลยนะคะซึ่งณจุดนี้ก็ถือได้ว่า ก็ทุกคนก็แซงทำเป็นเพิกเฉยต่อเธอแล้วก็แซงทำเป็นแบบไม่ได้ยินนะเสียงกรีดร้องนั่นด้วยค่ะทีนี้หลังจากที่แบบโดนไปเรียบร้อยแล้วนะคะหานหยวนก็ต้องการจะรักษาหน้าของตัวเองนะคะก็เลยไม่ได้ไปแจ้งตำรวจค่ะเพราะว่าถ้าแจ้งตำรวจเนาะตัวเองก็จะเป็นข่าวดังขึ้นมาหน้าหนึ่งนั่นเองนะคะแล้วทีนี้นะคะพอข่าวรู้ไปถึงประเทศจีนค่ะอาหารวี่เจียนนะคะปู่รู้เรื่องนี้ก็โกรธมากมาทำกับคนตระกูลหานแบบนี้ได้อย่างไรก็เลยไล่เหล่าพนักงานสำนักงานทั้งหมดเนี่ยแหละค่ะที่แบบมาด้วยเนี่ยออกหมดเลยนะคะที่เป็นคนจีนออกหมดเลยแล้วก็ให้หานหยวนนั้นกลับมาเมืองจีนค่ะทีนี้นะคะคนจีนที่แบบโดนไล่ออกที่ประเทศนั้นนะคะก็พอดีค่ะก็มีกิจการของตระกูลฉินก็อยู่ที่แบบไอ้ประเทศ F นั้นด้วยเช่นเดียวกันนะคะทำให้คุณพ่อของฉินลี่นั้นนะคะก็รับนะคะให้งานทำทั้งหมดกับพนักงานจีนที่โดนแบบหานอี้เจียนไล่ออกมาเนี่ยค่ะเอามาทำงานในกลุ่มบริษัทในเครือของตระกูลฉินนะคะถ้าชื่อนะคะชื่อของกองทุนที่ตระกูลฉินมาลงที่ประเทศ F เขาใช้คำว่า F Joe ค่ะ <laughs> F Joe นะคะก็น่ารักดีนะคะซึ่งอย่างไรก็ตามนะคะทั้งคุณพ่อเองแล้วก็พนักงานผู้ใต้บังคับบัญชาของฉินลี่พระรองของพวกเรานั้นมีทักษะของการจัดการที่แข็งแกร่งมากแล้วก็พนักงานของพวกเขานั้นต่างก็ซื่อสัตย์นะคะส่วนทางด้านของโรงงานนะคะที่หานหยวนนั้นลงทุนสร้างไปเนี่ยก็มันก็ไปต่อไม่ได้เพราะว่าตัวหานหยวนเองก็โดนคุณปู่นะคะหานอี้เจี้ยนนั้นเรียกตัวกลับจีนด้วยค่ะดังนั้นก็เลยจำเป็นต้องขายไปในราคาที่ถูกมากๆเลยนะคะก็ถือได้ว่าแหม ฟ้าลงโทษได้สะใจเหลือเกินค่ะแต่ว่านะคะตัวละครหานหยวนเนี่ยก็บอกแล้วว่ามีความแค้นอยู่ถึงแม้ว่าจะไม่กล้าไปแจ้งตำรวจเนาะแต่ว่าไหนๆตัวเองก็กลับประเทศจีนก็เลยแบบจัดการนะคะให้คนไปเขาเรียกว่าอะไรดีล่ะไปจัดการนะคะฝังทั้งเป็นไอ้พวกสัตว์ร้ายผู้ชายเหล่านั้นที่เคยรุมโทรมหานหยวนนั่นเองค่ะณจุดนี้นะคะพอกลับมาเมืองจีนแล้วก็ไปหางานทำอื่นนะคะก็อยู่ในเครือของ หานอี้เจี้ยนเป็นผู้ลงทุนให้นะคะก็เป็นผู้บริหารอาวุโสนะคะของบริษัทบริษัทหนึ่งแต่ก็ไม่ได้ใหญ่อะไรมากนะคะซึ่งณจุดนี้ละค่ะทำให้หานหยวนเปลี่ยนแล้วนะคะเปลี่ยนแล้วค่ะเธอเริ่มเรียนรู้ที่จะเคารพนะคะเคารพความคิดเห็นของคนอื่นนะคะแล้วก็ดีกับลูกน้องนะคะมีน้ำใจแล้วก็เรียนรู้ที่จะปฏิบัติต่อผู้อื่นอย่างเท่าเทียมกันนะคะจากนั้นเนี่ยค่ะก็กลับมาช่วยนะคะ หานหยวนเนี่ยมาทำงานกับจี้ชิงนะคะซึ่งณจุดนี้ก็ถือได้ว่าจี้ชิงและหานหยวนนั้นเข้ากันได้ดีมากในที่สุดนะคะในส่วนของนวนิยายต้นฉบับโอ้โหต้องโดนแรงๆก่อนเนาะถึงจะปรับตัวได้นะคะจริงๆเนื้อหานะคะในนิยายอ่ะเขาบอกไว้ละเอียดมากเลยเขาก็มีการพูดถึงประเทศ F ด้วยนะว่าประเทศ F เนี่ยทำไม คนจีนถึงชอบไปลงทุนนะคะ ประเทศ F เนี่ยจะอยู่ใกล้ๆประเทศจีนเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่าเนื่องจากเมื่อก่อนนั้นนะคะ มีกองกำลังทหารแบบท้องถิ่นเนี่ยอยู่ที่นั่นเยอะเพราะมีการต่อสู้กันนั่นเองนะคะ ดังนั้นแล้วก็เลยแบบไม่ค่อยมีคนจีนเข้าไปลงทุนอะไรเท่าไหร่แต่ทีนี้ต่อมาถึงแม้ว่าจะยังมีการโจมตีอยู่บ้างเป็นบางครั้งอย่างเช่นการโจมตีทางอากาศของศัตรูอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าก็น้อยลงทุกทีแล้ว แล้วประเทศ F เนี่ยก็อยากจะได้แบบเงินด้วยนะคะ ก็เลยทำธุรกิจก็เลยเปิดการค้าขึ้นมาแล้วก็เชิญค่ะ เชิญคนจีนนั้นเข้าไปลงทุนในประเทศ F นั่นเองนะคะ ทีนี้ก็มีการพูดถึงด้วยว่าบางทีแล้วเนี่ยหลังจากที่ตระกูลหานเองก็มีธุรกิจที่ประเทศ F แล้วก็ตระกูลฉินก็มีธุรกิจที่ประเทศ F นะคะ ก็จะมีประมาณครั้งสองครั้งที่แบบประเทศ F โดนโจมตีด้วยระเบิดนะคะ thermobaric นะคะ หรือว่าไอ้ระเบิดไอ้นาปาล์มขนาดยักษ์ใหญ่อะไรเงี้ยก็เคยมี แต่ทีเนี้ยบริษัทของฉินลี่นะคะ ของคุณพ่อของฉินลี่นั้นไม่เคยที่จะโดนเลยนะคะ <laughs> เพราะว่าอะไร เพราะว่าอย่างนี้ค่ะ เพราะว่าตั้งแต่รุ่นคุณปู่ของฉินลี่นะคะ ก็คือพวกเขานั้นเคยร่วมกองทัพส่งทั้งเงินส่งทั้งอะไรเนี่ยไปช่วยประเทศ F มาก่อนด้วยนะคะ ก็เหมือนกับว่าตระกูลฉินเคยให้เงินเคยแบบให้การสนับสนุนและรวมทั้ง ตัวของคุณปู่เองด้วยสมัยก่อนเลยนะคะ ก็คือเคยไปแบบเป็นทหารอยู่ด้วยนะคะ ตั้งแต่รุ่นปู่แล้วอะไรแบบเนี้ยก็เลยมีความรู้สึกว่า เนี่ยคนของประเทศ F เนี่ยเคยช่วยเหลือตระกูลฉิน ตระกูลฉินก็เลยช่วยเหลือมานะคะ ทีนี้พอมาตั้งธุรกิจที่ประเทศ F แล้วเนี่ยค่ะทางด้านของคุณพ่อของฉินลี่นะก็ลงทุนนะคะ มีทีมรักษาความปลอดภัย ซึ่งประกอบด้วยทหารที่เกษียณอายุที่โดดเด่นนะคะ ที่เป็นแบบรุ่นของคุณปู่ด้วย แล้วพอรุ่นคุณปู่เสียไปเนาะ ถ้ารุ่นของลูกหรือของหลานของเพื่อนคุณปู่อะค่ะเป็นทหารอยู่ด้วยก็จะเอามานะคะ ประจำอยู่ที่บริษัทนะคะ ของตระกูลฉินที่อยู่ในประเทศ F นะคะ ก็บอกแล้วว่าตระกูลฉิน <laughs> น่าจะได้แบบสะใภ้ดีๆนะคะ จี้ชิงน่าจะพิจารณา แต่ว่าก็คือมาเจอกันในลักษณะที่ช้าไปแล้วล่ะ จี้ชิงของพวกเรานั้นรักหานถิงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ละค่ะ นี่ก็เป็นเรื่องราวนะคะ ทั้งหมดที่แบบหวานก็มาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะ ส่วนในละครนั้นเดี๋ยวพวกเรามารอดูกันนะคะ ว่ารายละเอียดในละครจะเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆ หวานลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ